อ่ะมาดูที่เรื่องของการปราบปรามยาเสพติดเขาบอกว่าจับยังไงก็ไม่หมดนะครับเพราะว่าขบวนการยาเสพติดเนี่ยเขาทำทุกวิถีทางเพื่อจะตบตาเจ้าหน้าที่นะครับอย่างที่เชียงรายเนี่ยเชียงรายมันมีบางพื้นที่ที่เขา
ค่ะ อืม
ปลูกขิง
ค่ะ
เป็นแหล่งปลูกขิงขึ้นชื่อเหมือนกันที่เชียงราย แล้วก็เขาใช้วิธีการบรรทุกยาเสพติดมาในรถบรรทุกขิง
ค่ะ
หวังจะตบตาเจ้าหน้าที่แล้วก็ไม่ใช่น้อยๆที่จับได้นะเป็นสิบล้านเม็ดนี่แหละรถบรรทุกขิงคันนี้ฮะ
อ๋อ ค่ะ อืม
ขิงสดเนี่ยเขาก็จะใส่แบบถุงดำๆมา
อ๋อ วิธีการบรรทุก
อ่าบรรทุกมาแล้วก็เนี่ยเอามาปะปนอยู่กับขิงสด
ค่ะ
โอ้โหแต่มันเป็นสิบล้านเม็ดอ่ะ มันจะตบตาเจ้าหน้าที่ยังไงไหวฮะ
จริง ค่ะ
สุดท้ายโดนนะครับกองกำลังผาเมืองกองร้อยทหารม้าที่สองหน่วยเฉพาะกิจชัยยานุภาพจังหวัดเชียงใหม่นะครับเรียกตรวจรถบรรทุกถุงดำมาเต็มคันเลยเนี่ยที่พี่บอกเห็นไหม
อืม ค่ะ
เพียบเลยอ่ะ
โอ้โฮ แล้วเวลาเจ้าหน้าที่เขาตรวจค้นเนี่ย เขาจะตรวจยังไงเนี่ย เพราะมันบรรทุกกันมาแบบว่าไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรอะค่ะ
เขา แหมเขาก็ต้องมีสายแหละตำรวจต้องรู้เส้นทาง
ว่ารถคันนี้ใช่ไหมเออ
อ่า
เป็นรถต้องสงสัย
ถูกต้อง
ก็มีสายสืบตรวจสอบมาแล้ว แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็มาสกัดจับ แล้วก็ตรวจค้น
ใช่นี่พอไปสอบถามคนขับรถ
ค่ะ
ชื่อว่าจุมพลฮะให้การว่าในถุงดำเนี่ย มันเป็นขิงสด
อืม
ตอนแรกเขาบอกว่าเป็นขิงสด
ค่ะ
เนี่ยแต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่เชื่อหรอก เป็นการตบตาเจ้าหน้าที่อำพรางสายตาเจ้าหน้าที่
อืม
ก็เลยทำการตรวจค้นพบว่าในถุงดำอย่างที่บอกมันมีขิงสด มีกระสอบบรรจุยาเสพติดอยู่ห้าสิบกระสอบคุณผู้ชมดูดิ
ค่ะ
เยอะไหมล่ะข้างในเป็นยาบ้า
ห้าสิบกระสอบเลยอะ
เกือบสิบล้านเม็ดอ่ะ
เยอะมาก ค่ะ
ดูดิถ้าหลุดไปเนี่ยมันมาที่ไหนอ่ะ จากนู่นเชียงรายเชียงใหม่ใช่ไหมมาที่นี่ในพื้นที่ชั้นในเนี่ยมันจะกระจายไปไหนนะโอ้โหพิษภัยของยาเสพติด
ค่ะ อืม นี่มาจากอำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่
ครับสอบถามคนที่รับจ้างเขาบอกว่าได้รับค่าจ้างนะ
เท่าไรคะ?
จากกลุ่มยาเสพติดเนี่ยหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
โอ้ ก็เยอะอยู่นะแต่ว่าพอมาโดนจับนี่ไม่คุ้มค่ะกับ
เออ
แสนห้า ค่าจ้างก็ไม่ได้
โอ้
แถมมาติดคุกอีก
หมดอนาคตเลยให้ขับรถบรรทุกนี่ยาบ้าไปส่งที่ปทุมธานีก็จะมีคนมารับช่วงต่อแต่ว่ามาถูกเจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจพบซะก่อนเบื้องต้นก็คุมตัวคนขับรถพร้อมของกลางส่งสภ.เชียงดาวดำเนินคดีต่อไปนะครับ
อืม
นะตอนนี้ก็ใช้อย่างที่บอกคือใช้วิธีการตบตาเจ้าหน้าที่แบบเนี้ยหลายๆครั้งอย่างวันก่อนก็มีข่าวที่ว่าที่นครสวรรค์ตำรวจสอบสวนกลางก็จับได้ไปซุกอะไรดูไหม
ค่ะ ค่ะ
ซุกใต้กองแตงกวาที่บรรทุกมาจะไปส่งอ่ะ
อืม
อันนั้นก็ได้ยาบ้าเป็นสิบล้านเม็ดเหมือนกันนะ
โอ
เอ้อเห็นไหม
เยอะมาก เห็นเขาชอบใช้ เอ่อ พืชผลทางการเกษตรเนี่ยมาตบตาเจ้าหน้าที่ เห็นมีส้ม
เออ
มีขิง มีแตงกวา
อ่า
มีอะไรอีกมากมายเลยอะ
เออกระเทียมก็มี
ค่ะ ค่ะ
อ่าแต่ว่าไม่รอดนะครับ
อืม
ไปอีกที่หนึ่งที่จังหวัดสกลนครฮะกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสาม ค่ายศรีสกุลวงศ์จัดฝึกอบรมตามโครงการพัฒนาประสิทธิภาพงานสืบสวนปราบปรามอาชญากรรมตามแนวชายแดนไปดูกันหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้ ชายแดนน่ะพวกยาบงยาบ้ายาเสพติดเนี่ยมันทะลักเข้ามาเยอะนะครับ
ค่ะ เยอะจริง
เออ มีชุดปฏิบัติการยาเสพติดสังกัดกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนทั่วประเทศเข้าอบรมเพื่อสร้างเครือข่ายผู้ปฏิบัติงานด้านการสืบสวนปราบปรามอาชญากรรมเกี่ยวกับยาเสพติดอาชญากรรมข้ามชาติการหลบหนีเข้าเมืองอาวุธสงครามแล้วก็วัตถุระเบิดนะครับสามารถทำงานร่วมกันเป็นทีมได้อย่างไร้รอยต่อนะครับโดยทางผู้บังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติดสองพลตำรวจตรีอิทธิพรจันทร์ศรีบุตร ก็บอกว่า สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มค้ายาเสพติดมีการขนยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นไอซ์ยาบ้าผ่านเข้าสู่ประเทศไทยทางด้านชายแดนอีสานตอนบนเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
สามารถจับกุมแล้วก็ตรวจยึดได้หลายล้านเม็ดทีเดียวโดยมีการขนมาทางเรือแหละผ่านทางแม่น้ำโขงอ่ะ
อืม ค่ะ
ข้ามเข้ามาทางเรือแล้วก็กระจายต่อไปในพื้นที่ต่างๆนะครับถือว่าเป็นความความเสียหายที่เกิดขึ้นรุนแรงมากขึ้นตำรวจก็เลยต้องก็ต้องเข้มงวดหน่อย
อืม ค่ะ
ฟังเสียงท่านหน่อยครับ
นอกจากตำรวจตระเวนชายแดนจะทำในบทบาทหน้าที่ของตัวเองนะครับในเรื่องของการ เป็นหน่วยกำลังนะครับความมั่นคงแล้วเนี่ยในด้านยาเสพติดเองเนี่ยก็จะได้มี พื้นฐานความรู้มากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อนำไปสู่ของการ ออกหมายจับนะครับผู้ที่กระทำความผิดร่วมได้มากขึ้นนะครับมีความเข้ารู้ความเข้าใจด้านกฎหมายมากขึ้นเมื่อปฏิบัติการด้านการจับกุมได้แล้วจะสามารถที่จะทำได้ด้วยตัวเอง
นี่แหละทางกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดก็เลย
อืม ค่ะ
ร่วมกันวางโครงข่ายป้องกันและปราบปรามยาเสพติด หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าโครงการในการเฝ้าระวังการทะลักของยาเสพติดในพื้นที่ภาคอีสานตอนบนซึ่งคาดว่าจะสกัดกั้นได้ระดับหนึ่งแล้วก็ต้องบูรณาการทุกภาคส่วนมาช่วยกันนะครับรวมถึง
อืม ค่ะ อืม
พี่น้องประชาชนอย่างเราๆเนี่ยก็มีส่วนสำคัญนะช่วยกันเป็นหูเป็นตาใช่
ค่ะ เป็นหูเป็นตา นะคะ
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ